แบบมันคือหลายแล้วก็มี
ครับก็เชิญเข้าสู่ช่องตาชานนะครับ ครับวันนี้ก็มากินข้าวกับป้ากับลุงนะครับ วันนี้เชิญนะครับ เชิญมากินข้าวกับป้ากินข้าวพร้อมเพรียงกันนะ
อันนี้ป้า แจ้บองนี่
เอามาให้แอดมินก็กินน้ำแหน่เอาก็ได้
ครับแจบอกนะครับ อืม
เด้
อืม
กินเลย
ของตอนเขานะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแอนกกอกนะคะ
เอามาให้เขาแน่นะมันหมดขึ้นแล้วนั่นเห็นบ่
ได้หลายกล่องนะมันชี้กล่องเด้อ
สวัสดี
โอ้ยเผื่อมันเขาบ่ได้
ขนมเลยเออไปเอามาไปเอามาให้เขา
ค่ะ มาดูอะไรนะ
โอ้ยปันกันกินปันกันทำลาย
มาดูลุงกินข้าว
เมื่อคืนนี่
งานการไม่ทำนะคะ
เมื่อคืนนี่ตี 3 ตี 2ตี 3ฮะ
อันนี้เพราะเอาเฮ้ยแม่เลยนี่ เอาเฮ้ยแม่
คลิปหมดเลยนะคะ มาดูลุงพลกินข้าว
เฮ็ดบ่ได้จะคลิปนะ
ยังบ่ได้แล้วโทรมาได้เดี๋ยวนี้ละ
เฮ้ยแม่
ก็ตั้งชะลุช่างลองนี่ละ
ไม่อย่างเลยนะ
เฮ็ดงานก็ ถ้าเกิดเฮ็ดคลิปลงนำนะ
ยาที่เขามากินน้ำกันเนี่ยฮะ
ค่อยกินแล้วค่อยกินซาไก่
กินละ
กินแล้ว
นี่เพราะขนมมันแซ่บเลย
ไม่ยังกับโปยเป็ดเลยครับ
เนม
เอาพอได้
อับบ่ได้ไปอับบ่ได้ไป
เออโปยเป็ดฮะ
ตา กินข้าวก็พอเหลือเอาปอดเอาเป็ดแจ่วบอง
อันนี้หยังนี่ นี่แม่นบ่บอง
ฮะแจ่วบอง
แซ่บบ่
อันละข้ามอันละข้ามเลย
แจ่วบองลุง
เบิ่งซิมเบิ่ง
ข้างหลังมันมีแจ่วบองบ่นะ
เบิ่งดูแอดมินเจ้า
ข้างหลังกระปุกสีฟ้านี่ว่าฟ้าสีฟ้าที่เป็นกระปุกแจ่วบองนะเออนั่นล่ะอามานั่นน่ะ
อ่ะ
โอ้เพิ่นอันนั้น
ปลาร้าสับ
เพราะ
กินสุปลาร้า
เฮ็ดนะ
มันแซ่บเลยพอเนี่ย
จ้ะ
นะ
อันนี้มันแซ่บ
โอ้เอามากระปุกนะก็เอามาเสื้อน้ำเดียวนี่ก็ได้
มันเถิงเลย
บ่แม่นนั่นน่ะ
ไม่แม่น
ได้พิมพ์
หืม เป็นน้ำพริกปลาเผาน้ำพริกปลาน้อยปลาหยังดอก
อ่ะดมเบิ่งสะก้อนเด้อลุงเด้อ
ค่อยค่าคอมค่อยเดี๋ยว
ใส่
อันนั้นละ
ดมได้เผลอ
ดมเบิ่งสะอย่ามันถึง
โอ้ยปลาแดกบองมันสิเป็นหยัง
ยังมันเนาะ
บ่
ปลาแดกเจ้า สมัยโบราณมันคือแฮ่งเก่าแฮ่งแซ่บ
แม่น
ตะตวง
กะตรงตวงเผิง
ค่อยปริ้นออกมาแล้วในสาขาคอม
จะเอามาเบิ่งดู
มาดูเอดมินจะข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งจับกล้องขากล้องมาให้แอดมินเจ้าแน่
วันหยุด
ไม่ต้อง
วันหยุดอาทิตย์ละหนึ่งวัน
อาทิตย์ละหนึ่งวัน
อาทิตย์ละหนึ่งวันแต่ยกเว้นวันอาทิตย์ใช่ไหม
หรือว่า
โอเค
อาทิตย์ละสองมื้อ
อาทิตย์ละหนึ่ง
นึกมือ <laughs> มือนึงก็พอแล้ว
ไม่สอง สองมื้อวันละค่ะรายได้
อ่า อยากมีวันหยุดกันนำ ได้พักสมอง
เอาก็เปลี่ยนเดี๋ยวพักบ่
จ้ะถูกต้องต้องเปลี่ยนกันพักไม่ได้หยุดวันเดียวกันนะคะ โอ้หยุดมือเดียวกันบ่ ไม่ได้หยุดมือเดียวกัน
ขนมเพนเลยเอามาซีมดูตา
บอก
มาเพนเลย
เก้า
เขาเรียกข้าวเหนียวแดง
มันคือเป็ดตะแซ่บแท้
ข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวแดงบ่
เก้าพี่น้องบอก อ่านมันด้วย
โอ้จักแล้วค่อยอ่านนี่ออกเด้อเบิ่งค่อยเลยกินอ่ะเจ้าอ่าน
พี่น้อง ข้าวพี่น้อง
นี่
เจ้าอ่าน
เก้าพี่น้อง
ข้าวพี่น้องบ่
อืม โอ้หลายคนเลยเนาะ เก้าพี่น้องเด้อ
ข้าวพี่น้องเบิ่งแซ่บบ่
เดี๋ยวแล้วกินนั่นกินเนี่ยไปยัง
มึงเดี๋ยวเราไป
มาติดแล้ว
หยุดมื้อใด
ตอนน้ำตาล ถ้างานเยอะก็อย่าเพิ่งหยุดลุงก็งานเบาบางพุ่นละ
ต้องให้เขาพักน้ำ
ก็หยุดรับวันที่เท่านั้น คนนั้นคนนี้จะจัดตารางเลยเหรอ
อาทิตย์ละหนึ่งวัน
ขอหยุดวันพฤหัส วันศุกร์ก็ได้ไม่หัดกัน
เจ้าบอกเลยว่าเขาหยุดคนนั้นคนนี้ แต่ว่ามันนี่แนนไม่ได้มา
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องทำงานด้วยกัน
เขาคือหยุดไม่ได้ มันคือแข็งไปในเขา
มันคนนี้แดง ปุ๊บปัดปุ๊บปัดนั่นเหรอ
โอ้
นั่นแหละขนมมันเนี่ยเอกลักษณ์
บอก
อืม
แต่จะแซ่บเนาะ มาคือข้าวไม่สุก
มันทำซุปมันเอาข้าวไอ้เขาเรียกว่าเอาข้าวเหนียวแห้งกันนะเห็น
โอ้ข้าวกระแดง
อืม เราทอดให้มันแข็งๆแล้วเห็น
อ๋อ
ก็เพิ่นข้าวแดงขึ้นพร ขึ้นพรสมัยไปโบสถ์โบสถ์รักกินข้าวแห้งอะ
อมหัวมันในแต่ก็ อมหัวมันในแต่ก้อนนะจ๊ะคอยละงินเจ้าเผาอยู่ คอยละงินเจ้าเผาอยู่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นเน่นน้อยแล้วอมหัวมันหุ่นในแล้วก็ย่ำกิน
อืม
โบสถ์ใหม่จะกินข้าวกินข้าวแดง ตื่นมา โคนน้ำมันก็จะบอกเมื่อคืนไปซื้อโคนน้ำมา
คนน้ำมาเลย
เบิ่งเบิ่ง
นะคะเนาะค่อยกิน
อันนั้นน่ะ ของเที่ยวแล้วยัง
เมื่อคืนไปซื้อมาสี่
เป็นตารางนะของ
แต่เอาขวดน้ำ
ของน้ำตายเลยจะกล่อง
ทำแล้วเหรอ
ขวดน้ำน้ำน่ะน้ำกินนั่นล่ะ
เคยเกียร์
มันบอก ตัวมันเหลือกินพอกินเมื่อคืนนี่นะ
ของน้าต่ายมันบุเกี่ยวได้
ไม่มีน้ำกินเลยก็ใหญ่
บล็อกยอดเหลือนะ
ไม่ทำไม่กินหรอก
อืม
ถ้าไม่กินก็ไม่กินแล้วไม่กินก่อนแล้ว
กินละ
อืม พอเหลือลง
แปดลูก
ขนมนี่นะ
ขนมถ้วย
ขนมนี่
ขนมถ้วยกับขนมเสือโทนเออเสือโทน
ขนมเสื้อถ้วยน้องเอาเตอร์เดี๋ยวลุง
ไอแอนไม่สวยนะ
ฮะ
เพิ่มความอ้วนให้แอน
ลงขบวนอะไร มันไม่กินข้าวอะไรมันเนี่ยลุง
ค่อยจะเขา
เขาจะตะโก้
นะ ตั้งแต่ไปที่ยา วัคซีนโควิดมาเขาว่าค่อยก็โอนแมนบอก
อยากกินข้าวแซ่บบ่
อยากกินข้าวแซ่บ
อยากกินข้าวแซ่บ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้
แบ่งให้กินนะ
เมื่อคืนนี้ก็คืนเมื่อคืนนอนไม่หลับ
ถ้าได้คนละหนึ่งไม่เปรี้ยวอันนี้นะ ถ้าได้คนละหนึ่ง
ขาขอบบอก
รับตื่นตื่น
เป็นแล้วรับตื่นตื่นแม่นแล้วมันแปลงเมืองน้อยจะมานอน
มีแม่มีแปบ
จะมานอนเฮินเขา
เออนั่น ว่าเขาไปนะ
อืม
ตั้งไว้ก่อนห้ามมัน ทำงานอะไรข้างนึงแขนค้างอยู่
ของ ของตาเนี่ยข้าง
แขนค้าง
กินข้าวเลย
ก็จะรอมันไม่ต้องท้าทายมันนะตั้งมาให้ละ
นั่นละก็ยากไปไปถ่ายมุมใหม่แบบนี้
อืม
ถ่ายมุมใหม่หลายมุมขนาด ก็จะหกผู้บางคนแบบยอดน้ำโกดเด้ไม่ได้น้ำเฮา
เอา
ยังมาเยอะมันอยู่
เพิ่นไม่ได้เข้ามามันกูไม่ได้กูกินข้าวกินข้าว
มันจะมามันจะมา
ทำงานนี่ก็ทำเป็นแล้วล่ะ แขนหนึ่งจับไว้ แขนหนึ่งมันทำงาน
ให้เบิ่ง
เด้อ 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 คอยละเยาะเด้อ คอยละเยาะ
ได้เจ้าหน้าที่เลยนะ
สิเลย
มันก็ต้องแบบว่า แต่พวกกินข้าวพร้อมแล้วก็ถือกล้องมันคีบพร้อมเอาลงมันนั่นเลย เอาลงซองที่พี่จะกินพร้อม
รู้จักบ้างเลย
แต่ก็พอแล้วค่ะ
จักอยู่สิเลยอันนั้นเจ้าก็แมบแมบไม่เห็นหงในตา เออ ไม่เห็นเลย ขณะค่อยไม่เห็นเลยนะนี่ มันเป็นขาวเลยนะกองเจ้าน่ะ
ย้อนแสงบอกเลย
จักแล้วไม่ได้ย้อนแล้วขณะแมบแมบอยู่ที่เลือดจะตัวหนังสือมัน จะเบิ่งทุกคนแล้วมีหูจักว่ามันฮอดจักเลขคนเหรอ จะเห็นอยู่บ่
เห็น
ตัวเหอ
7 นาที
บ่
โอ้ย ตาเพิ่น ไม่ตาผู้สาว
ตาพอไม่เห็น
ตาไม่ดีหรอ
ตาไม่ดีเพิ่ง ตาโม่ก็เขาเจ้าอีก
แล้วเขาว่า อันเส้นน้อยๆ เส้นน้อยคันอันคันนะเขาว่า เจ้าคือเห็นเหรอ
นั่นล่ะ เจ้าก็เห็น เขาไม่เห็นเหรอ
สายตาดีซ้ำเท่าอย่างวะ
หยอกน้ำตาก่อนเด้อ หยอกน้ำตาก่อน
เดี๋ยว 10 นาทีแล้วมาเลย
เอาถุงนะ ถุงเปล่ามัน
เออ ไม่ทำเลย ไม่รับโทรศัพท์เลย
โอ้ยน่ารักอะ
ว้าวขนาดเลยนะ เราโทรศัพท์
โอ้ คนที่กินเบิดอันนึงเลย
ตากินข้าวกับเผือสมสารตา แกงปลา
แกงปลา พยายามปลามันจะนา
บ่ ลุง แซ่บบ่
ใส่เห็ด
แม่อาชิ
อันนี้นะ
จ้า
นี่คืออาหารไทยแท้
จักแล้ว คืออาหารไทยบ่ แม่อาชิข้อยก็บ่ได้กินได้ ข้อยก็บ่ได้ซีมได้ เพราะว่าข้อยมันคืออย่างละเผ็ด
เจ้าบ่กินเผ็ดกินบ่เลย
กินบ่ได้ กินไม่ได้
กินเผ็ดไม่ได้
เขาล่ำละ เขาไม่ชอบกินของเผ็ดของหมักของดอง แจ่วบองก็กินไม่ได้ เพิ่มความอ้วนให้แอน ลุงก็เป็นห่วงแล้ว เป็นห่วงย่านแต่แอดมินบ่อ้วน ขนมหวาน
ย่านเขาไปเฮ็ดงานให้
ย่านเขาไปเฮ็ดงานให้บ่ลุง
อ้วนแล้วจะลุกยากนะ
เศร้า แอดมินเปรี้ยวกับพี่แอนหายไปไหนเพิ่นว่า แอดมินแนนเมื่อวาน
แล้ว
แล้วก็หนีไปไส
ข้อยลาเมื่อวานนี้ อีแม่ไปเฮ็ดธุระแหละ
ลาเบิดมื้อเลยบ่ วันนี้แอนไปส่งของ
แอนไปส่งของ
ผมบอกแอนไปส่งของนะฮะ ต่างประเทศ
เหลือแนนผู้เดียว
นี่ของเฮานะ สบายละ เฮาเข็นอันนี้ไปแล้วก็มีต้องเข็นถึงเลย พอไปหาวิธีที่ไหนมาละ แล้วก็ส่งแบบลงทะเบียน มีต้องเอียด
ลุงได้น้ำอยู่บ่ ได้น้ำกินอยู่บ่
นี่ขวดน้ำเนี่ย ขวดน้ำพ่อเฒ่าซื้อมาเมื่อคืนเนี่ย
ก็ถึงคนเนาะ
ไทยบ้านนอกก็ทำกิจกรรมจิตอาสาอยู่พิษณุโลก
บ่
ยังมีหมาอยู่บ่
หลังจากเสร็จงานที่พี่ละวันเสร็จก็ไปทำกิจกรรมจิตอาสา
ไปกับบ่าวต่อยนะบ่
ตัดลานวัด ตัดหญ้าวัดให้
อ๋อ ตัดหญ้าให้อัญญาคู่บ่
แล้วก็ไปแจกของ
เออ
ลูกค้าเล่นไลน์ไหมคะ
แจกของ
แจกของเลย
อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว
ผู้ประสบภัย
เดี๋ยวแอนรอ
น้ำท่วมค่ะบ่
จากเบอร์นี้นะคะ ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวแอนติดต่อกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปกับกลุ่ม
ค่ะ
อาจารย์คนหนึ่งนี่ สมาคมไลออน
อ๋อ
คนที่แจกผ้าไหมอ่ะ คนที่เอาผ้าไหม
โอ้ คนที่เอาผ้าไหมมา
เออ นั่นแหละ อาจารย์คนหนึ่งนี่
โอ้ ตา ค่อยลงเฮออยู่บ่ของเจ้านะ มันกายแล้ว
เออ จะลงไว้หั่นละ
บ่ เอ็ดคลิปยาวบ่ น้ำท่วม น้ำท่วมหลายจังหวัดแท้บ่ลุงเดี๋ยวนี้
ลูกนี้สบาย
ชัยภูมิน้ำท่วม ไอ้พวกขึ้นยังท่วมชัยภูมิมันต่ำบ่ ฮะ เขาต่ำบ่ จังหวัดเขานะชัยภูมิ
ยังคือเว้าคักนะ เราเป็นโทษ
เผลอ เป็นโทษหยัง
เบิ่งข่าว เบิ่งข่าวว่าน้ำท่วมจังหวัดชัยภูมิ
น้ำมันหลาย
เขาต่ำบ่ประเทศ
หรือว่าที่มันต่ำเนาะ เมืองอุบลนั่น
กรณีคือท่วมสกลนั่นล่ะ
โอ้
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ FC เข้ามาติดตามตานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ